การขับรถเดินทางข้ามจังหวัดหรือเดินทางท่องเที่ยวไปหลายๆจังหวัดระยะไกลอย่างข้าเจ้าเนี่ยขับรถมาจากกรุงเทพมาเชียงใหม่เชียงรายเสร็จแล้วก็จะไปกาญจนบุรีไปถึงสะพานมอญไปถึงด่านเจดีย์สามองค์นะคะก็จะล่องไปอย่างเงี้ยค่ะอุปกรณ์ที่จะพกนะคะอ่ะก็อย่างเช่น กล่องใส่อาหารเผื่อเราซื้ออาหารซื้ออะไรกินแล้วก็เราเก็บเอาไว้ขึ้นรถได้นะคะถ้ากินไม่หมดนะคะ หมวกนะคะเผื่อร้อนนะคะก็จะได้ใส่หมวกแล้วก็ถ่ายรูปสวยงามได้ด้วยนะคะ เวลาจะไปไหนไม่ว่าใกล้หรือไกลนะคะควรจะใช้ Google Map ค่ะเพื่อให้เขาบอกระยะทางกับเรานะคะเราจะได้ไม่ต้องเปลืองสมองในการ power bank ค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะคือขลุ่ยเนาะบางทีรถติดหรือบางทีเราขับรถเหนื่อยแล้วเจอที่บรรยากาศดีๆนะคะเราก็จอดรถเป่าขลุ่ยคลายเครียดได้แล้วก็ทำให้เรามีพลังในการขับรถต่อไปนะคะสมองจะได้ไม่ล้าค่ะ น้ำดื่มนะคะค่อยๆจิบไปนะคะเช่น เจอเหตุการณ์หัวเสียอย่างข้าเจ้าขับรถมาจากกรุงเทพตรงทางที่จะเข้านครสวรรค์ไปพิษณุโลกเนี่ยค่ะก็จะมีรถตู้ชนกับรถสิบล้อนะคะเทกระจาด ที่ถนนนะคะใช้เวลาเคลียร์ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่เรารอเนี่ยเราก็อาจจะมี กังวลว่าเกิดอะไรขึ้นวะทำไมรถติดเป็นชั่วโมงค่ะแล้วก็ค่อยๆจิบน้ำไปนะคะหรือร้องเพลงเป่าขลุ่ยก็ได้แล้วแต่เลยนะคะฟังเพลงก็ได้นะคะจะได้ไม่ต้องเครียดเพราะความเครียดเป็นบ่อเกิดของโรคมากมายเลยค่ะ กระเป๋าที่แบบรัดเอวได้นะคะเผื่อเราเจออะไรที่น่าเที่ยวต้องลงเดินเราก็จะได้ไม่ต้องมา หิ้วกระเป๋าหนักๆนะคะเนี่ยค่ะรัดเอวแล้วก็เดินขึ้นเขาเดินอะไรได้เลยเพราะว่าระหว่างทางที่เราขับรถมาเนี่ยมันอาจจะเจออะไรที่น่าแบบแวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ใช้นี่ถ่ายโอนพวกมือถือต่างๆได้แก้วนะคะสำหรับจิบน้ำนะคะที่มันเอ่อเปิด เปิดฝาได้ประมาณนี้นะคะมันจะได้ไม่หกเวลาดื่มค่ะจะได้ยกดื่มง่ายด้วยนะคะ หูฟังนะคะเสียบให้เรียบร้อยนะคะเผื่อมีคนโทรมาเผื่อมีลูกค้าโทรพวกซิปกระเป๋าต่างๆเนี่ยเปิดให้เรียบร้อยนะคะเผื่อเราจะต้องหยิบของหยิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้ง่ายนะคะเนี่ยค่ะหูฟังก็ต้องมีนะคะ เพราะเพราะบางครั้งอ่ะก็ต้องคุยโทรศัพท์ไปด้วยก็ใช้หูฟังแล้วก็ขับรถได้นะคะ